สวัสดีค่ะ มีคำถามทางบ้านถามมาว่า1ส่วน4บวกกับ1เศษ2ส่วน7ทำยังไงนะคะมาดูวิธีที่1กันนะคะ เราก็ ทำตามปกติเศษ1ส่วน4เนี่ยบวกกับ เราต้องแปลงตัวนี้ก่อน คุณต้องรู้จักก่อนว่าตัวนี้คือจำนวนคละ ต้องทำเป็นเศษเกินนะคะ ในที่นี้คุณต้องเอา1ตัวนี้ คูณกับ7ตัวนี้ก่อนนะคะ1คูณกับ7นะคะ แล้วก็บวกกับ2ตัวบนนะคะ แล้วก็ส่วนด้วย7เหมือนเดิมตรงนี้ อันนี้วิธีแบบละเอียดเลยนะ เท่ากับ1ส่วน4บวกด้วย7คูณ1ได้7ตรงนี้ได้7 7บวก2ตัวนี้เป็น9นะคะ ได้เป็น9ส่วน7หลังจากนั้นตรงนี้ก็นำมาบวกกัน ซึ่ง เวลาการบวกเนี่ยเราต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนถูกต้องไหมทีนี้ตรงนี้เป็น4ตรงนี้เป็น7ส่วนไม่เท่ากัน แต่ว่าคุณสามารถทำให้ส่วนเท่ากันโดยการนำ1คูณกับ7ตัวนี้ก่อนนะคะ1คูณกับ7ตัวนี้ก่อนได้7นะคะ แล้วถูกบวกด้วย คุณก็เอา9ตัวนี้คูณกับ4ตัวนี้9 4ได้36นะคะ36แล้วส่วนอะไร ส่วนเอา4คูณกับ7ตัวนี้4ตัวนี้คูณกับ7 7 4 4 7 28ถูกไหม นะคะตรงนี้คุณก็จะได้7บวกกับ36ก็คือ43แล้วก็ส่วน28ตรงนี้เขาเรียกว่าเศษเกินนะคะพอเป็นเศษเกินต้องทำยังไง คุณต้องเอา43เนี้ยหารด้วย28ก่อน นะคะ28 1 28ค่ะ ลบกับ43 3ลบ8ไม่ได้ขอยืมตัวหน้ามา1ตรงนี้เหลือ3ตรงนี้เป็น13 13ลบ8เหลือ5ค่ะ3ลบ2เหลือ1นะคะตรงนี้ จากเศษเกินตรงนี้ทำเป็นจำนวนคละได้เป็น1เอา1ตัวนี้มาเนอะเศษ15ส่วน28ค่ะตรงนี้นะคะอันนี้คือวิธีที่1เนอะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่2กันนะคะวิธีที่2ใช่ไหมถ้าเป็นการบวกอย่างนี้นะ ส่วนตัวพี่อ่ะจะเอา1มาข้างหน้าก่อนเลยนะคะมันจะมีค่าเท่ากับ1แล้วถูกบวกกับ1ส่วน4 1ตัวนี้ถูกดึงมาตรงนี้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือแค่2ส่วน7นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำในวงเล็บ1บวกเนี่ยเราก็เอามาติดกันได้เลยนะคะเราก็ทำในวงเล็บตรงนี้ ทำเหมือนเทคนิคเมื่อกี้เลยตัวแรกก็คืออะไรเอา1คูณกับ7นะคะเราก็จะได้เป็น1 1คูณกับ7ได้7นะคะ และเอา4ไปคูณกับ2นะคะ4 2เป็น8ถูกไหม แล้วส่วนคืออะไรก็4คูณ7ตรงนี้ไง7 4 7คูณตรงนี้7 4 28นะคะคำตอบก็จะได้เป็น1เศษ15ส่วน28ค่ะ เนอะ วิธีไงง่ายกว่าการลองไป ฝึกเอานะ